มันเข้าอยู่ไม่ได้
สวัสดีค่ะวันนี้เรามาพบกับช่องเพน channel กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามีแขกรับเชิญก็คือพี่พี่กันอีกเช่นเคยนะคะ วู้ฮู้ วันนี้นะคะเราจะมาเล่น map ที่ชื่อว่า Roblox
Roblox UNO
Uno ยู
พวกเสียงดังของ
โอเคนะคะก็ อาจจะไม่ได้เสียงพี่ๆนะคะ อันนี้เราพยายามให้ได้ยินเสียงมากที่สุดแล้วนะ ก็อันนี้นะคะก็เป็น Roblox Uno แป๊บหนึ่งนะทุกคน เราขอสลับด้านก่อน Roblox Uno
สร้างแล้ว
อันนี้เราให้พี่พีสร้างนะคะ
กดผิด
มาสร้างแบบมาเลย
สร้างแล้ว
วิคนเข้า
ทำไมคนเข้ามันเยอะ
กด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 เฮ้ยเมื่อกี้หนูอะ เห็นเป็นหนึ่งนะรีดเป็น3คนเลย
เฮ้ย
<laughs> อันนี้นะคะ อึ๊บ
นี่นะต้องจะเล่นนานหน่อย
อย่าอันนี้เราไม่ให้ดูกันแล้วกันนะคะ
พี่จะไม่รู้เลยของเพชรมีเสียอะไรบ้าง
เห็นแต่เคส อุ้ยของหนูแดงกับเขียว
อย่า บอกคนอื่น
ของหนูแดงกับเขียวเยอะนะแดงเยอะสุดแล้วอะทำไมแดงมันเยอะลงได้แค่ไพ่เดียว2ไพ่ ทุกคนเราต้องชนะเราไม่เคยชนะเลย อะไรแดงดีไม่มีสีน้ำเงิน
ไม่มีก็ลองดูไพ่ก่อนอ่ะเพื่อนออกแล้วจะเอาสีอะไรเอาเปลี่ยนเป็นแดง
แดง หนูมีไพ่บวกนะแดง
แดงไปลง เอาใครดูบวกก็ไม่รู้แล้วนะ
ไม่รู้หนูไม่รู้หนูบวกเอง
ตาเพื่อนอ่ะ โอ้โห
เยอะใกล้ <laughs> เป็นบอทด้วยอ่ะ
เอามีเพื่อนออกอ่ะ
กำ
โอ้
โอ้โหเพื่อนมีไพ่ตั้ง10 เมตรเอง
ดีกว่า
เฮ้ยเราพี่จะบวกหนูทำไมอ่ะ
เอ้ามันกลายเป็นบวกขึ้นหรอ
พี่จะบวกหนูทำไมอ่ะ
ไม่รู้สิ โอเค
สีน้ำเงินไม่มีสีน้ำเงินหรอเพื่อน
เอ้า
พี่
นั่นเวลามัน
นิสัยไม่ดี
ถ้าพี่จะไปรู้เหรอว่ามันจะเป็นเพนน่ะดูกลายเป็นบอดหมดแล้ว
หมดเลยอ่ะ
พี่คิดว่า ไพ่กาก
หนูมีไพ่สีน้ำเงินแค่ใบเดียวเอง สีเหลืองเหลือใบเดียว
สีเหลืองหายแล้วหมดแล้วสีเหลือง
เอ้ย
โอ้โหแต่ไพ่นี้ ลงได้ด้วย สีอะไรออกก่อนสีแดงโอ้โหเพนของพีทุกคนเท่ากันเลยอะ
สีแดง อุ้ยสีเขียวอะแทนที่พี่จะเอาเขียว พักหน่อยไม่รู้พักเถอะเลเบนพูยังไงแมนยูก็ชนะอยู่ดี น่าคิดอยู่นะอะไรเนี่ย โอ๊ย ถ้าพี่มีใบว่าเลือกสีว่าจะให้เอาสีไหนลงอะเอาสีเขียวลง
ไม่มี
อันนี้สีเขียวหนูเยอะที่สุดแหละ
ของพีก็สีเขียวเยอะที่สุด
แต่อันนี้หนูเริ่มทยอยสีแดงเหลือ2สีเหลือง เหลือ1อันนี้หนูเคลียร์สีแดงก่อน
เอาสีอะไร
สีเขียว บอทชนะแน่เลย
โอ้ทำไมไปแบนคนนอกอ่ะ
ทำไมพี่ชอบแบนคนอื่นจังเลย
ก็แบนออกไปให้หมดไง
เอ้ย
เอ้าเพนถูกแบน
ไม่ใช่ถูกแบนมันเพิ่มหนูอ่ะ
เออใช่พูดผิด
เพิ่มหนูตั้ง 4อันน่ะ
โอ้โห
โอ้
ตานี้ก็แพ้ไปเราจะเล่นทั้งหมด
หนูมีสีแดง4หนูมีสีแดง5หนูมีสีเขียว5
เล่นอีกตาหนึ่งเล่นอีกตาหนึ่ง
มา
เค
เอาแบบนี้ดีกว่าเนี่ย
อุ้ย
มาอุ้ยสีเหลืองเริ่มมา3อันแล้วนะ สีเหลืองหนูเยอะมากเลยอ่ะโอ้ my god
Oh my god
หนูมีไพ่เลือกสีด้วยอ่ะว่าจะให้ทุกคน
พีทมีไพ่เลือกสีสองใบอ่ะ
หนูมี1ใบยังอ่ะ
จะเลือกสี
สีเหลือง
นี้ละกัน
หนูไม่มีสีเขียว
เอ้า กลายเป็นบอทแล้วเพื่อน
สีเหลืองแล้วกันนะทุกคน ตอนนี้ไม่อาจจะไม่ได้ยินเสียงพี่พีนะคะเพราะพี่ พ่อใช้พี่พีอีกแล้วสีเหลืองสีเหลือง บท23อันไหนพีท อุ้ยไพ่เราเท่ากันเลยอ่ะพีท
อุ้ย
เกินไปเกินไป
ไม่ได้เล่น
โทษทีโทษที อุ้ยมันเลือกสีเขียวไม่มีอุ้ยคอยพีท บอทมันจะฆ่าพีหรือยังไงเนี่ย
อย่าพยายามมาใกล้พีที่ไม่อยากให้ใกล้พี
หนูพยายามจะให้ยินเสียง
รู้แต่ไม่ต้อง
มัน
ตาเพนน่ะ
ไม่มีอันไหนลงได้เลย
เพนก็กดหาดูไพ่ใหม่
มันใต้หมดเลย บอทโคตรเยอะ
เออเยอะมาก
จะแบนหนูทำไม
จะไปรู้เหรอว่ามันจะเป็นแบรนด์เฮน
เอาเขียวอันเดียวออกก่อน ไม่มีเขียว
ค้างแล้วอ่ะเริ่มค้างแล้วของพีทอะ
ไม่มีสีเขียว อุ้ยสีแดงเยอะมาก ทำไมบอทมันเลือกแต่สีเขียวอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ โอเคพีทก็มีสีแดงเพิ่มมาอีก
แต่หนูเอาสีแดงออก ก่อน
สีแดงพิดหมดแล้วจ้ะ
<laughs> อุ้ยแดงลงไม่ได้แล้ว
บวก2ก็มีจ้า นี่ค่ะ
เฮ้ยดีพี่สวย ไพ่หนูเหลือน้อยนะ อุ้ยนาง อย่าบวกหนูนะเฮ้ยกว่าจะมาถึง
เพนขยับไปหน่อยสิ
เฮ้ยทุกคนเอาเหลืองลงดีกว่า
ขยับไปหน่อย
เหลือสองสี จะแบนหนูทำไม เฮ้ย อีกอันหนึ่งไม่มีท่าที่จะลงได้เลย
เพนบัง โอ้โหเพน พิดนั่งไม่นั่ง
พิษบวกหนูเหรอ
เพนนั่งไม่ถนัด
บวกหนูทำไม
เดี๋ยวบวกเดี๋ยวบวก
หนูไม่มีบวกเลยสักอัน
ไม่ต้อง เนี่ยพิดเพิ่งได้บวกมาเพิ่มแล้วน่ะ หนูได้บวกแน่
บวกนูบได้ไหมอะ
มันแล้วแต่ดวงว่ามันจะได้เป็นบวกอะไร
ไม่มีบวก ไม่ หนูเพิ่มให้นูบเยอะขึ้น จะบวกหนูทำไม หนูมันเก่ง
สำหรับวันนี้ก็เพนก็ขอตัว
สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย อาจจะมี มายคราฟ ด้วยนะคะ